คนที่พี่น้องอยากจะพบ เราจะให้พบกับคนที่พี่น้องรัก คนนี้เป็น แคนดิเดต นายกรัฐมนตรีมาก่อน เขาเป็นอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลทุกคนทราบดี และเป็นเจ้าของวลี ระยองผมขอจองนะ ขอเชิญพบกับพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ
สวัสดีพี่น้องชาวเขาชะเมาครับ พี่เขาบอกว่ามีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีกันนี้นายกอบจตัวจริงแล้วเนี่ยแสดงว่ามีคนหนึ่งเป็นแคนดิเดตคนหนึ่งเป็นนายกคนต่อไป ต้องกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเขาชะเมานะครับวันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้วก็รู้สึกภูมิใจครับที่วันนี้ได้ลงพื้นที่เขาชะเมาอีกครั้งมาหาเสียงกับพ่อแม่พี่น้อง และมีแคนดิเดตดีๆนะครับอย่างพี่ถังทรงธรรมคนนี้รู้สึกภาคภูมิใจครับตอนเป็นอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นคนเริ่มกระบวนการสรรหาเริ่มไปเปิดตัวที่ภูเก็ตบ้างที่เชียงใหม่บ้างนะครับก็ได้คนเก่งๆมาเยอะแต่ว่าของพี่ถังนี่ตั้งแต่เป็นตอนพรรคประชาชนผมอาจจะยังไม่ได้อยู่ในกระบวนการแต่พอได้เห็นทรงของพี่เขาแล้วเนี่ย ถือว่าพอได้ไหมครับพี่น้องครับ เอาอยู่นะ ผมอยากจะบอกพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เขาชะเมาที่นี่แล้วก็ผ่าน Friends Talk ได้ว่าคนนี้จะเป็นนายกอบจ. สายสิ่งแวดล้อมอันดับหนึ่งของประเทศไทยแน่นอน เขาจบปริญญาเอกเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมทำงานอยู่ที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วตอนนี้มาเสนอตัวเป็นนายกอบจ.ระยองต้องตบมือดังๆให้กับพรรคประชาชน ตบมือดังๆให้พรรคประชาชนระยอง แล้วก็ตบมือให้กับ ทีมงานจังหวัดของระยองด้วยครับที่ทำงานกันเป็นทีม แล้วสรรหาคนดีๆคนเก่งๆตัวจริงเสียงจริงไม่เพ้อฝัน เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมให้กับพี่น้องชาวระยองได้โดยเฉพาะวันแบบนี้นะครับวันส้มๆพรรคก้าวไกลหรืออนาคตใหม่มันเป็นสีฝุ่น PM 2.5 ครับพี่น้องวันนี้นี่159ตอนนี้ยังสีแดงอยู่เห็นเขาบอกว่าในตอนบ่ายๆจะกลายเป็นสีส้มแล้วทุกวันนี้นี่ปัญหาฝุ่นในระยองเนี่ยไม่เป็นสองรองใครเพราะอะไรครับพ่อแม่พี่น้องมีทั้งเรื่องการเผาจากการเกษตรมีทั้งเรื่องเกี่ยวกับ นิคมอุตสาหกรรมเมื่อคืนนี้เห็นเต็มโซเชียลเลยใช่ไหมครับที่โรงงานแล้วกำลังโอ้โหปล่อยควันกันอย่างไม่เกรงใจประชาชนชาวระยองเลยใช่ไหมมีทั้งเรื่องเกี่ยวกับการคมนาคมการก่อสร้างต่างๆนานาคนที่จะแก้ปัญหาให้ทั้งเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม และเรื่องเศรษฐกิจให้ไปคู่กันได้คือระยองเนี่ยเศรษฐกิจดีอย่างที่เมื่อกี้ผมได้ยินแล้วคุณน่าจะเป็นทีมสจ.พูดมาว่าระยองนี่โอ้โหรายได้อันดับหนึ่งของประเทศไทยอะไรอย่างนี้แต่เราไม่ควรที่จะแลกมาด้วยสิ่งแวดล้อมหรือแลกมาด้วยเรื่องสุขภาพ และถ้าสิ่งแวดล้อมดีเนี่ยระยองก็จะยั่งยืนสิ่งต่างๆนานาชีวิตคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนก็จะไปได้ดีขึ้นผมเลยหวังเลยครับว่าเมื่อพี่น้องประชาชนเข้าคูหาวันที่1 กุมภาพันธ์แล้วกาหมายเลข3บัตรใบสีชมพูนะบัตรใบสีชมพูกาหมายเลข3ให้กับพี่ถังทรงธรรมเป็นนายกอบจเนี่ยเขาจะเป็นนายกอบจ สายสิ่งแวดล้อมตัวจริงเสียงจริงอันดับหนึ่งของประเทศไทยแน่นอนครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นถ้าพ่อแม่พี่น้องสนใจอยากจะสร้างความเปลี่ยนแปลงท่านต้องเข้าคูหากาหมายเลข3ให้กับถังส่วนใบสีเขียวเป็นใบสจนะครับท่านต้องดูว่าไอ้ใบสจอันนี้เนี่ยแต่ละเขตก็แต่ละอำเภอก็จะไม่เหมือนกันนะครับแล้วทีมงานจังหวัดเนี่ยนอกจากจะทำงานเป็น นโยบายรายจังหวัดแล้วเนี่ยยังมีนโยบายรายอำเภอด้วยเพราะฉะนั้นที่นี่เนี่ยทำงานกันอย่างเป็นทีมทำงานกันอย่างมีคุณภาพเฉพาะภายในจังหวัดแต่ในขณะเดียวกันเลือกเขาคนเดียวเนี่ยได้3เด้งพอเลือกปุ๊บก็จะได้สส5คนอย่างคุณโยปทที่เป็นสสเขตนี้ผมมาที่นี่ผมก็เคยมาหาเสียงให้เขานะครับก็ชนะนะครับก็หมายความว่าจะได้สสเขตทั้ง5คนทำงานกับพี่ถังด้วยนะครับอันนี้เป็นเด้งที่2แล้วได้เขาทำงานอันที่1ได้สสอันที่2อันที่3ก็คือจะได้ประธานกรรมาธิการเก่งๆของพรรคประชาชนนะครับมาช่วยโดยเฉพาะเกี่ยวเรื่องกับสิ่งแวดล้อมนะครับคนที่จัดการขยะคนที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับช้างป่าเพราะฉะนั้นช้างป่าขยะ PM 2.5 ในระยองสามารถได้รับการแก้ไขแน่นอนเลือกเขาคนเดียวได้3เด้งผมคิดว่า ขอบคุณมากครับ ผมคิดว่าไม่มีแคนดิเดตคนไหนหรือผู้สมัครคนไหนที่ให้ได้มากเท่ากับพี่ถังแล้วนะครับเพราะฉะนั้นขอให้พ่อแม่พี่น้องเข้าคูหากันอย่างพร้อมเพรียงวันที่1 กุมภาพันธ์คูหาเปิดตั้งแต่8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นเข้าไปเนี่ยมันจะมีบัตร2ใบนะครับใบสีชมพูกับใบสีเขียวนะครับใบสีชมพูเนี่ยคือใบเลือกนายกนะครับดูหน้าสีชมพูหวานๆของเขาไว้จำไว้เลยว่าโอ้โหถ้าเข้าไปสีชมพูนี่ต้องเห็นหน้าพี่ถังหน้าพี่ถังคือหมายเลข3นะครับสีเขียวเนี่ยคือสอบจเป็นฝ่ายสภานะครับก็อยากได้คนของเราเข้าไปเหมือนกันแต่ยังไม่บอกเบอร์ตอนนี้เพราะว่าท่านต้องดูครับว่าแต่ละเขตแต่ละอำเภอของท่านเนี่ยได้หมายเลขมันอาจจะไม่ใช่หมายเลข3มันอาจจะเป็นหมายเลข3หรือไม่3ก็ได้ปวดหัวนะ นี่ขนาดผมเป็นอดีตนักการเมืองผมยังปวดหัวเลยว่าทำไมต้องจำอะไรกันเยอะขนาดนั้นทำไมมันต้องยากลำบากขนาดนั้นแต่ไม่เป็นไรขอให้ประชาชนตั้งสตินะครับแล้วก็พยายามทำความเข้าใจกับข้อมูลแล้วเข้าไปใบสีชมพูกาหมายเลข3นะครับส่วนใบอีกใบหนึ่งใบสีเขียว ให้กาอีกหมายเลขหนึ่งนะครับให้ท่านสังเกตดูได้เลยว่าแต่ละพื้นที่เป็นอะไรอย่างเขาชะเมานี่ได้หมายเลข1เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยู่ในพื้นที่เขตนี้คนที่ฟัง Friends Talk อยู่ไม่ต้องจำนะครับถ้าในพื้นที่นี้เนี่ยกาสีชมพูกาหมายเลข3เหมือนเสื้อพี่เลยครับหมายเลข3อย่างนั้นนะครับส่วนใบสีเขียวเหมือนเสื้อข้างในพี่นะกาหมายเลข1ครับพี่กาหมายเลข1ก็เพราะฉะนั้น3กับ1นะครับต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านครับเดี๋ยวเราลงไปพบปะถ่ายรูปกันให้หายคิดถึงนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม เดี๋ยวจะเอา กล้องเข้ามาใกล้หน่อยดีกว่านะครับ คุณเอากล้องไปใกล้ๆดีกว่า ขยายก่อนนะครับจะได้ดูบรรยากาศไปด้วยนะครับตลาดผมไปดูมาแล้วเมื่อกี้มี survey มาแล้วมีร้านเปิดอยู่2ร้านด้วย <laughs> นะครับ ไม่เป็นไรคุณ เอานี่ไปเลยยกไปเลยจะได้ไม่ต้องถือ ขอบคุณพิธาด้วยนะครับที่ พูดถึงช่องเราบ่อยช่วยโฆษณานะครับขอบคุณนะครับ ก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์ช่วยกดแชร์นะครับกดติดตามเพจติดตาม channel นะครับอย่าลืมสนับสนุน channel เราให้ยังคงทำงานรับใช้ทุกคนต่อไปได้นะครับถ้าภาพเสียงชัดเจนใครจะรอดูกับเราบ้างนะครับอีกครั้งหนึ่งจะเป็นเวลา 10:30 น.นะครับใช่ไหม 10:30 เพราะว่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ พี่โบ๊ทจ้างพิธากี่ล้านเห็นไหมมีคนบอกว่าผมรับเป็นส้มผมรับเป็นส้มก็คง <laughs> เขาคงไม่พูดขนาดนี้หรอกมั้ง คงไม่ต้องพูดถึงอะไรนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าหมายต่อไปกี่โมงนะครับ กี่โมง กี่โมง สักครู่นะครับ 10 นาฬิกานะครับที่ เดี๋ยวหมายต่อไปเราต้องไป10 นาฬิกาที่วัดหนองพวาอำเภอบ้านค่ายนะครับ ซึ่งทางคุณพิธานะครับแล้วก็ ผู้สมัครสบจในพื้นที่นะครับแล้วก็สสน่าจะเป็นคุณท็อป นะครับสำหรับจุดที่2นะครับก็จะไป ปราศัยกันที่นั่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้พี่น้องประชาชนก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับ ที่ในจุดนี้ที่เหมือนจะแบบเงียบเหงา